สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะลาบเห็ดดำนะคะใส่ตับไก่ ปลาย่างมาแล้วข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ นี่เด็กๆจกก่อนแล้วนะคะจก <laughs> มาจ้ะกินด้วยกันเนาะผักก็จะมีสลัดสะระแหน่หลังบ้านโอ้โหยิ่งเข้าหนาวนะเขายิ่งงามมากเลยเดี๋ยวจะทำชานะคะ อากาศหนาวๆอย่างเงี้ย นี่เลยสะระแหน่สดนะ ยาดาอิ่มแล้วดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเก็บแล้วนะคะยายดาวันนี้กินข้าวเยอะมาก3ปั้นใหญ่ๆหิว
หิว
<laughs> 3ปั้นใหญ่ๆนะคะฝรั่งน้อยอิ่มหนีขึ้นไปข้างบนแล้ว ฝนตกกลับมาจากโรงเรียนเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดนอนเลยนะคะมาชิมกัน เห็ด สูตรแบบลาวนะคะต้มใส่น้ำปลาร้าแต่บอกเลยว่าเห็ด ตากแห้งมา พอเราเอามาลวกเอามาไม่มีการแตกนะสวยบานใหญ่เท่าเดิมรสชาติ
ยายอันนั้นเหมือนเผ็ดเลย
ค่ะ เผ็ดลูก เผ็ดอยู่นะ ถึงน้ำปลาร้ามาจ้ะพี่น้องจ๋า เมนูนี้มาไกลนะคะไม่มีเจ้พาเพลินไม่มีเมนูนี้นะคะพี่น้องจ๋า มะเขือลูกซื้อมาให้ตั้งนานเหี่ยวแล้วเนี่ย <laughs> ข้างในใช้ได้นะ กว่าจะได้กินตัวเองก็ต้องเคลียร์เด็กๆก่อนเนาะเคลียร์ลูกเคลียร์เต้าก่อนนะคะวันนี้วันพุธเด็กครึ่งวัน มันต้องอย่างนี้ ปลาย่างเกลือ ของกินไม่อดนะแต่เวลาเหนื่อยงานมาเราไม่มีเวลาเนาะ
อีกเรื่องบน
โอเคค่ะ
เวลาเรามีข้างบนด้วย
อย่าทะเลาะกันนะลูกนะ
ค่ะ
สองน้าหลานเวลาดีก็ดีเด็กเนาะ นี่สลัดหลังบ้าน อากาศยิ่งหนาวยิ่งงามนะเนี่ย ขมๆก็แล่มนะคะ กับลาบอร่อย เข้าท่านะ ลาบเห็ดใส่ตับไก่นะคะ เดี๋ยวเมนูน่าจะทำน้ำพริกเนาะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดดำนี่ก็ทำน้ำพริกอร่อย อยากมีเพื่อนกินพี่น้องจ๋า ผู้ใหญ่ว่างๆแถวนี้มา แย่งกินหน่อยเร็ว สุดยอดจริงๆ คิดถึงถ้าพูดถึงลาบแบบนี้เนาะ นึกถึงเห็ดตัวนี้ใช้แทน บ้านเราเห็ดบดนะ เหนียวกรุบกรุบ เห็ดดำรู้สึกว่าเพิ่งกินปีแรกเหมือนกันนะคะยายจ๋า ได้อานิสงส์จากเจ๊พาเพลิน <laughs> ได้ชิม อร่อยอร่อยนะคะ เพราะว่าเห็ดมันปูเห็ดเหลืองเขาก็จะไปอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ของปีที่แล้ว ยายจ๋าได้กินกับพี่เยาเนาะ ส่งมาให้กินนะคะ จากเยอรมันมิตรภาพ YouTube บอกเลยว่าอยากให้กินด้วย มันต้องแซ่บ <laughs> เมนูจี๊ดขึ้นหัวเลยพี่น้อง นี่ผักติ้ว ผักติ้วฝรั่ง อากาศจะหนาวแล้วยังงามอยู่เลยนะคะแตกใหญ่หลังบ้านกินไม่ทันเลยนะ เอามาปลูกไม่กี่กอ เปรี้ยว แต่ใส่ต้มส้มนะคะ ต้มปลาเนาะ เริ่มน้ำมูกไหล <laughs> ย่างปลา โรยเกลือใส่หนังเต็มๆนะปลาเผาเกลือเนาะ ดัดเนย หอมอร่อย ฝรั่งชอบ ร้อน เข้ากันเลยพี่น้อง พริกทางนั้น ชีวิตครัวต่างแดนนะพาไปทั่วเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะ รับชมลูกหลาน ปู่ รวมทั้งอาหารการกินนะคะ นัวเด้อลาบเผ็ดใส่น้ำปลาร้าใช่ไหม อะไรลูก
น้ำ
น้ำ
เอามาได้ยังไง
โอเค หนาวหนาวไงลูกชายบอกขอขึ้นไปนอนอยู่กับที่นอน
เอาขึ้นไปนิดหน่อยด้วย
<laughs> ปิดหน้าต่างแล้ว อยู่ได้นะคะ ขอโทษขออภัยน้ำมูก ฟืดฟาดฟืดฟาด <laughs> เขาบอกว่า เมียฝรั่งอยู่เมืองนอก คือกินแต่อาหารลาวๆ รู้บ่ว่ากินฮอดปันใดบ้านเฮานะรู้บ่ว่าเจ้าโชคดีปันใดเจ้าได้อยู่บ้านได้กินอาหารบ้านเฮากับพ่อกับแม่แหม <laughs> ให้อยู่เมืองฝรั่งกินอาหารฝรั่งกลับบ้านไปโดนแล้วพี่น้องจ๋าถ้าบ่มีแบบนี้ให้กินนะคะ ถึงจะไม่มีของแบบบ้านเราตรงๆเราก็ดัดแปลงเอาเนาะ ทำกินไม่เป็นก็ต้องทำนะคะ แรกๆก็แซ่บแดดบ่แซ่บแดด ทำไปทำมาก็อร่อยเอง <laughs> พริกนี่เผ็ดอยู่นะคะ ไม่ถึงกับจี๊ดแต่ก็เผ็ด กับข้าวพริกด้วย แซ่บหลายพี่น้องไง ทีนี้เดี๋ยวก็จะเป็นนอนเมาข้าวเหนียวนะ บอกเลย จะหยุดได้ไหมเนี่ย แล้วข้าวเหนียวมันจะไปจุกทีหลังนะคะ ขออีกคำนึงนะคะ สองคำสองคำ โอ้แซ่บคัก เริ่มจุกแล้ว พริกกลับหมดเลย เนื้อปลาเขาหวาน ซื้อมาไว้เยอะใส่ตู้แข็งไว้นะพอออกมาไม่ต้องละลายนะเวลายายจ๋าล่างย่างนะคะ เป็นน้ำแข็งอยู่เลย หวานสด แต่เวลาย่างจะนานนิดนึงใส่ไฟอ่อนเนาะให้เขาค่อยระอุขึ้นมา แบบทันใจเลย <sighs> พอแล้ววะ <laughs> โอเคนะคะพี่น้องจ๋า เนาะขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจครัวต่างแดนนะคะเนาะแล้วก็มาชมวิดีโอยายจ๋า ว้าย โทษขออภัยพี่น้องจ๋า เผ็ดมาก โอเคค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะฝากคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจยายจ๋าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อิ่มแล้วอิ่มแล้วทำเยอะนะคะเผื่อกินรอบเย็นแล้วก็ เผื่อลูกๆด้วยเนาะ